บวก play point อ่าฮะ แล้วก็ไอ้นี่ แล้วก็อีนั่น อีนอร์แมน ไอ้เหี้ยใช่จริงๆด้วยยัดแม่
金より求めし原石よ。
หยุด มึงฮิวเต็มเลย
終わらせてあげる。
無限の反応、今ここに。
โอ้ โอ้
渡りましょう。
โอ้ my god โอ้ stop ปุหยุดก่อน stop ปุ stop ปุ
定めの和議とを断ち切らん。我に続け。
いたいた。
เฮ้ย
極みの果て。雑魚は失せろよ。
นั่นเหรอ
果ての地へ。
เออไปรัดเนาะ
鎖は灰に、退屈は塵に。焼くわ、燃やすわ、ゲロわ。
たゆたう。
イエーイ。
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า ผมขาดหนึ่งเดมอ๋อ แต่เขาต้องไม่ฮิว
逃げるわよ。
อะอะไรยังไง Storm Blast แล้วก็ heal ไม่ใช่
クレア、行こう。うん、どこまでも。ひらめきを奏でましょう。
เฮ้ย เฮ้ย
新たな次元へ。
ไอ้เหี้ยมันผู้ชื่นชอบในการฮิวมึงบ้าไปแล้ว มึง super evo heal สิ โอ้
どうせなんかボコボコよ。
มันบ้าไปแล้ว
知恵よ火種。
โอ้มันฮิวอีกแล้วหยุด หยุดฮิว มึงบ้าไปแล้วไอ้เหี้ยมึง
すっきりした。
Storm Blast กูพูดเล่นมึงไม่ต้องทำจริงไอ้เหี้ย
もっと
โอ้ เอาเลย
勝利の歌を奏でましょう。
มึงเปิดศึกการฮิวกับกูไอ้เหี้ย ชิคการมึงหมดแล้วนะ
しまい
มึงมีอะไรอีกไหมอ่ะ
残念。
เหี้ยไอ้ผู้ชื่นชอบในการฮิวไอ้เหี้ย ไอ้นี่มันจะช่วยเยอะมากเลยถ้ามึงอ่าตายตาย
退散退散。
มึงฮิวไปเท่าไหร่